โอ้สะดวกดีครับ มีรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้รู้เลย วันนี้มางานใครครับ
มางานที่บี
มาร่วมแสดงความ
ยินดี
ในเรื่องใน
แต่งงาน
เนื่องจากเป็นงานค็อกเทลครับเพราะฉะนั้นเรายืน ยืน ยืนไม่มีนั่งอันนี้คือที่นั่งของแขก ครับมีหมุย
วันนี้มีคนบอกว่าพี่เดียจะพา
Paint the sky and dreams and patterns.
ภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวพูดก่อน
ภาพเคลื่อนไหว
ภาพเคลื่อนไหวไปถอยมาใหม่เออภาพ
นี่คือเจ๊ก๊อฟจากจากที่ไหนเราอยู่หลายที่มาก
เราอยู่ช่องสองไง
เย้
เวลาภาพเคลื่อนไหวเราต้องเคลื่อนไหวใช่ไหม
No, no, no. Paint the sky and dreams and patterns.
เฮ้ยเรื่องนี้น่ารัก
เจ๋งอ่ะนอกจากจะปริ้นแล้วยังส่งอีเมลให้เราได้ด้วย
นวัตกรรมที่ดี
แต่นี่แม่งเหมือนแบบเล่นเกม
เป็นงานของสาวแซ่บแห่งปี
No.
ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวเราในค่ำคืนนี้นะครับผม มันต้องอย่างนี้นะครับ สุดยอดจริงครับ
เราเราเชื่อนะครับว่าทุกคน
ใช่ ใช่
กับน้องบีและน้องบุ๊กเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนที่เขารู้จักกันใหม่ๆเลยตั้งแต่เขารู้จักกันเริ่มจีบกัน เริ่มมีอะไรที่มันลึกซึ้งด้วยกัน
คืออะไร
ความสัมพันธ์ที่มันลึก
เข้มข้นขึ้น
แต่บุ๊กเนี่ยก็พยายามที่แบบว่าเหล่ๆเพราะว่าตอนนั้นบีเข้ามาในหุ่นดีมาก
เดี๋ยวเดียว
ตอนนี้ก็ดีพี่
มันก็รู้สึกว่าจะไปที่เอ่อเกาะ เกาะเกาะมอร์แกนใช่ไหมแล้วก็ไปได้กันที่นั่น
พ่อแม่เขาอยู่ไหม
ความรักเกิดกันที่นั่นใช่ไหมพี่อ๋อ
อวยพรหรือแนะนำอะไรคู่บ่าวสาวสักนิดนึงครับพี่หนุ่มครับ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีลูกเร็วๆนะครับ
ทำยังไงถึงจะมีลูกเร็วๆพี่
ต้องจัดไง
ใช่ไหมฮะ
ต้องจัด
ใช่ไหม
ปิดไฟแล้วก็ดับเลยใช่ไหมครับผม
Paint the sky and dreams and patterns. Uh, uh, uh. No, no, no. Paint the sky and dreams and
อันนี้อันนี้เดี๋ยวน้องน้องที่วันนี้จะมาเล่นที่งาน แชมป์นอตแชมป์นอต
Paint the sky and dreams and patterns. Uh, uh, uh. No, no, no. Paint the sky and dreams and patterns. Uh, uh, uh. No, no, no.